Cleany's Window Service เกมที่ใช้คุณเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่บริการทำความสะอาดเช็ดกระจกบ้านให้กลับมาเงาวับเสมือนใหม่ โดยในวันนี้ผมได้รับงานให้ไปเช็ดกระจกบ้านสุดหรูหลังหนึ่ง หรือคฤหาสน์วะนะ แต่มันติดตรงที่ว่าพวกเขาดันจ้างให้ผมไปทำในตอนกลางคืน ซึ่ง ช่างเถอะ เขาจ้างมาแล้วแค่ไปทำเสร็จจบง่ายๆ เอาเป็นว่ามาเป็นกำลังใจให้ผมทำงานนี้สำเร็จกันด้วยนะครับ โอ้ยกลิ่นกลิ่นรู้สึกกินชิบหายเลยพูดบทพูดแบบนี้ อ่ะ สวัสดีทุกคนครับ ผมเคนนี่ไนส์วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Cleany's Window Service ไหนมาลองดูซิว่าแค่เช็ดกระจกนี่มันจะเป็นเกมผีได้ยังไงไป Click to continue ไปเลยฮะ คะแนนดีด้วยนะเกมนี้ อุ้ย อ๋อ มาหน้านี้ โอเค มาเล่นต่อกัน Unknown number หมายเลขปริศนา เออ สวัสดี นี่บริการทำความสะอาดหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ผมเอง ตอบได้ไหมพิมพ์ อ่า เรามีหน้าต่างสกปรกที่บ้านน่ะ ได้เลยครับ ผมรับทำงาน แต่ในตอนช่วงกลางวันพวกเรายุ่งมากเลยนะสิ เพราะฉะนั้นงานนี้ทำตอนคืนนะ เอาซะงั้น แต่ไม่ต้องห่วง พวกเราจะจ่ายเงินไปก่อน เดี๋ยวจะส่งที่อยู่ไปให้นะ อ๋อ โอเค ไปทำตอนกลางคืนเหรอ แล้วมันจะเห็นเราทำตอนกลางคืน <laughs> ทำความสะอาดตอนกลางคืนเนี่ยนะอ่าแต่เขาจ่ายเงินก่อนแล้วเออก็ก็ต้องตามมาแล้วนะอ่ะ ว่ะ มาแล้ว วอดนั่นบ้านเหรอน่ะ โอ้ นี่มันบ้านหรือคฤหาสน์วะน่ะมีรั้วตรงหน้าอย่างนี้ด้วย <laughs> รู้สึกเหมือนคฤหาสน์พวกการ์ตูนสมัยเด็กเลยอ่ะ เออ มาแล้วเราทำอะไรเนี่ย กดออด doorbell อ่ะ สวัสดีครับ ไม่เห็นมีเสียงเลย ใช้ได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อ ต้องกด <laughs> ต้องคลิกซ้าย เราก็กดปุ่ม E ตั้งนานโถ่เอ้ยอ่ะ เขาจะมาออกมารับไหมอ่ะ โอ้ โอเค โอ้โห หน้าต่างโคตรเยอะ <laughs> ได้ตังค์มากี่บาทวะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคมาสรุปเราต้องเดินเข้าไปเคาะหน้าประตูบ้านใช่ไหม แต่เขาเปิดประตูให้เราแล้วเขาน่าจะรู้ป่ะ โอ้นี่ที่จะจอดรถเขาเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมรั้วมันมีแค่แค่นั้นนะ <laughs> ทำไมรั้วมันไม่รอบบ้านอ่ะ เออแปลกเว้ยบ้านนี้ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าไปยุ่งกับบ้านเขานะ เราแค่มาทำงานของเรา เสร็จแล้วก็กลับนะ กดเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ผมมาแล้วนะครับ เริ่มงานเลย วัด อะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตกใจ <laughs> โอ้จะล็อกมุมกล้องกันอย่างนี้โถ่เอ้ย มาว่ะ ขับรถมาเลย พร้อมรับทำงานแล้วครับ อุ้ย แล้วเรา อะไรวะเนี่ย อ๋อ เหมือนจะเป็นที่นั้นป่ะ ที่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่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 ยกกันหรือเปล่า โอเค เราจะเริ่มจากอะไรอ่ะ Start cleaning อ่ะ ไปเช็คที่อุปกรณ์ไหน อ่า ใช้สเปรย์ อ่ะ ใช้กับหน้าต่าง อ่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค ก็สมจริงดีนะ เฮ้ย ดูดิ อ่ะ ฉีดทั่วๆครับ ฉีดทั่วๆแวบไปแล้วก็หยิบผ้า อันนี้ อึ๊บไหนเช็ด เงียดเฮ้ย อึ๊บเช็ดนี่เราต้องเช็ดจากบนลงล่างนะหลักการเช็ดที่ดีอึ๊บโอ้โหสะอาดดูดิ อะจืบเยี่ยมนี่เป็นไงเงาวับโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะ มันมันมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยนะ อ่ะเราต้องกดเพื่อไปต่อ นี่ไงมันเลื่อนออโต้ได้ดูดิ อย่างเจ๋งแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไอ้คราบแดงๆนี่คืออะไรครับซอสมะเขือเทศเหรอ อ่าเช็ดก็เช็ดเช็ด ฉีดจากบนลงล่างนะจะได้ไม่เปลือง นี่เป็นไง หลักการเช็ดที่ดีโอ้โหดูเคลือบเลยโอเคไปแล้วก็ผ้าเช็ดชืบอือหือฟินจริงๆบางทีการทำความสะอาดมันก็ฟินเหมือนกันนะเออชืบชืบแต่ทำไมคราบแดงไม่ออกอ่ะ ไอ้คราบแดงนี่ทำไงอ่ะ เอ๊ะต้องใช้อ๋อนี่เหรอสปองนี่ไง ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรวะ <laughs> โฟมไม่ใช่โฟมเขาเรียกอะไรดีอะฟองน้ำเออฟองน้ำอ๋อเราต้องฉีดอันนี้ใหม่ทุกครั้งอ๋อโอเคได้ได้มาเดี๋ยว พอเริ่มเช็ดไม่ออกก็ต้องฉีดใหม่นะฮะเฮ้ยก็ดีอยู่นะ <laughs> สมจริงอยู่เออ เช็ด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 นะเงาวับโอ้โห easy บอกเลยไปไปต่อไปต่อ ชืบ อุ้ย ผมเห็นอะไรเงาเงาลางๆน่ะ คนเหรอหรือเปล่า ว่าแต่เจ้าของเจ้าของบ้านที่เขาจะไม่นั่นหน่อยเหรอ <laughs> เขาจะไม่ออกมาต้อนรับเราหน่อยเหรอเออแต่เขาเขาจ้างเราแล้วเราต้องทำอะ <laughs> จ่ายเงินมาก่อนแล้วด้วยอ่ะเช็ดคราบปึ๊บ ปึ๊บฟินจังเลยอุ้ย อ๋อเด็กหนุ่มกำลังเล่นเกมอยู่โหตกใจหมดไอเราก็นึกว่าอะไรโอเคมา ฉีดใหม่ จิบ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  แล้วก็ใช้ฟองน้ำ จึบ ชึบชึบชึบ อ๋อเป็นไงอุ้ยตัวละครขยับด้วยสวัสดีจ้าเขาบอกทักทายเราไหมเราทักทายกลับสวัสดีครับ เรามาทำงานเรามาทำงาน อ่ะจึบจึบจึบอุ้ยเรียบร้อย โอเคมันก็งานไม่ยากเท่าไหร่นะ ไม่เห็นจะเป็นเกมผีตรงไหนเลยครับหลอกผมปะเนี่ย มาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรในหน้าต่างไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นผมก็จะจะพยายามตัดตัดตามข้ามมาแล้วกันถ้าอันไหนที่มันไม่น่าสนใจนะ อุ้ยห้องนี้ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ หน้ากากเหรอหรืออะไร เอ๊ะไม่รู้แฮะ เอาเป็นว่าก็รีบทำดีกว่านะรีบทำให้เสร็จๆไปชึบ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 ขัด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  ขัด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 อ้าวอ้าวนี่ก็ต้องต้อง <laughs> อันนี้เงาเหรอเนี่ยโถ่นึกว่าอะไรก็ตายไปไปต่อ อันนี้เป็นห้องติดกันนะเนี่ย เป็นหน้าต่างใหญ่สองอันโอเคมาเช็ดเราต้องกดนี้ก่อนลืม <laughs> มาฉีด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 แล้วก็ผ้าเช็ดนะฮะอือหือ คือการเช็ดอะไรอย่างงี้บางทีมันก็ฟินเหมือนกันนะมี โอ้ตกใจหมดแมงมุมไม่บ้า โอ้อยู่ดีก็เดินมาโถ่เอ้ยตกใจหมดโอ้ตาย ชึบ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 เสร็จเสร็จหรือยังโอเค เงาวับไปไปกันต่อ เอ๊ะจะว่าไปรถมันเลื่อนตามเรามาด้วยนะเนี่ย ไม่เจ๋งอ่ะ มันคือระบบอะไรมันมันมันมีจริงไหมอย่างเงี้ยที่ว่ากดแล้วรถมันจะเลื่อนตามเนี่ย ไม่รู้อ่ะของต่างประเทศเขาละมั้ง ของไทยเรายังไม่น่ามีระบบอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ไม่น่ามีบริการทำความสะอาดด้วยอุ๊ย สวัสดีครับใครเนี่ย น่าจะนั่งดูทีวีอยู่หรือเปล่า เอ๊ะผมเห็นไอ้นี่อีกแล้วอะอะไรเนี่ย ไอ้ห้องเมื่อกี้เหมือนกันเลยเนี่ยคืออะไรหน้ากากเหรอ เอ โอเคไม่รู้อ่ะเช็ดไปก่อนแล้วกันนะ จึบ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  เช็ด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 อ้าว เช็ดไม่ออก เช็ดไม่ออกก็ฉีดใหม่แล้วก็เช็ด ชึบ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 เยี่ยมวัด อะไรอะ หิ่งห้อย เฮ้ยสวยจับได้ปะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยหิ่งห้อยเต็มเลยดูดิ ข้างนอกน่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เดี๋ยวแถวนี้มีหิ่งห้อยอยู่เหรอหรือยังไง หรือมันหมายถึงอะไรหรือเปล่าโอ้ยนี่ประตูบ้านนี่นา เฮ้ยเรามาถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็ไวอยู่นะ ว่าแต่ฉีดไปนี่น้ำยามันจะไม่มีวันหมดเลยเหรอ <laughs> รู้สึกผมฉีดไปเยอะมากเลยนะเนี่ยชืบอันนี้ก็ห้องเดียวกันนะ อ่ะ มา ฟองน้ำ ขัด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 โอเคฉีดใหม่ เออ อ๋อมีคนเดินขึ้นไปโอเคตกใจหมด <laughs> นึกว่าเราเห็นอะไรเออตาฝาดหรือเปล่าคนเดินขึ้นไปเออ เรียบร้อย มา ไปกันต่อฮะ ชึบ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องห้องซักรีดนะดูจากทรงแล้วมีเครื่องซักผ้าอยู่ ฉีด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 ในเมื่อฉีดไปหมดก็ฉีดไปหมดเลยแล้วกัน ใช้แบบสิ้นเปลืองชึบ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 ไม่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 ใช่แบบลีลาละ <laughs> เช็ดแบบรวดเร็วดีกว่าไป ชึบชึบชึบขัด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 เรียบร้อย อ่า อ้าวกระป๋องสเปรย์เหมือนจะหมดนะเราต้องเอากลับไปเอาที่หลังรถ ได้ดิแล้วลงไงอ่ะ อ๋อนี่เหรอ exit โอเค ไป ขวดสเปรย์อยู่หลังรถเปิด หืม อ้าวฉันทำกุญแจหล่นน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้งเอ้า ทำหล่นตอนไหนล่ะพี่แล้วผมจะรู้ไหมอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะมันก็น่าจะอยู่แถวนี้ป่ะ ไหนว่า ไหนอ่ะเอ็งล่อตัวมาโดนฆ่าหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันเหมือนจะเดินแถวนี้ไม่ได้นะมันทำไมนี่มันเดินได้แล้วล่ะ เอ๊ะไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไหนกุญแจ เออหรือว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่านะ คุณคุณเอ้ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมาตกอะไรตรงนี้เนี่ย เออก้มหน้าไม่ได้อ่ะ โอเค ได้แล้วไปเปิด เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรปะ หูฝาดมั้ง <laughs> น่าจะหูฝาดไม่น่ามีอะไรหรอก อ่ะเปิดครับ โอ้โอเคมาเตรียมมาพร้อมเลยหยิบไปเลยหนึ่งขวดว่าแต่พี่คนนั้นอยู่ดีไหม เฮ้ยคนนี้หายไปแล้วดูดิ ก็ก็ที่เดินขึ้นข้างบนแล้วมั้งนะไปทำความสะอาดต่อ กลับมาแล้วครับ ไปเหลืออีกบานนึงข้างล่างชั้นล่าง ไปกันต่อ อันนั้นแสงอะไรอะ แสงอะไรไม่รู้แต่เราจะเช็ดความสะอาดนะฮะ ทำตามหน้าที่ของเรา เช็ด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 แบบมั่วๆเลยอันนี้ <laughs> ไม่เช็ดแบบมีสไตล์แล้วขี้เกียจเออเรียบร้อยมาสปองน้ำ ขัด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 อ้าวหมดฉีดใหม่ จึ๊บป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 ึ๊บฉีดแบบรวดเร็วนะฮะ ทำงานด้วยความรวดเร็วจึ๊บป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 ึ๊บมาเรียบร้อย แล้ว อ่า ไหนมันไปไหนอีกอะมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ อุ้ยขึ้นบนได้ด้วย เจ๋งอยู่นะโอเคมา เหลืออีกชั้นเดียวเสร็จแล้วทุกคนจะได้กลับบ้านแล้ว ทำต้องมาทำตอนกลางคืนอีกบ้าจริง <laughs> ใครเข้าทำความสะอาดตอนกลางคืนเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วประเด็นอะเฮ้ย เจออีกแล้วดูดิ หน้ากากอะไรวะน่ะ เออมีทุกมีทุกห้องเลยมั้งเนี่ยหน้ากากเนี่ยว่าไป ชึบชึบชึบอืมไม่รู้อะไม่ไม่ใช่หน้าที่เราต้องสนใจ <laughs> เราแค่มาทำงานน่ะอ่ะหมดแล้ว ชิ้นใหม่ จึบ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 ปั๊บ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 เยี่ยมเรียบร้อย ไป ไปกันต่ออุ้ย เอ๊เดี๋ยวนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าซอสมะเขือเทศตรงบานนี่มันมันเหมือนมือคนหรือเปล่านะ <laughs> ใช่หรือเปล่า อ่าไม่รู้ไม่รู้เช็ดไปก่อนแล้วกัน <laughs> อาจจะแค่บังเอิญก็ได้มั้งอาจจะแค่แบบ รูปเหมือนเฉยๆอะไรเงี้ยเออเช็ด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  เช็ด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 อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรวะเนี่ยมีตู้บังเหรอทำไมมันเป็นเงาอย่างนั้นน่ะ ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยยังเช็ดไม่เอี่ยมเลยนะ อุ้ยห้องนี้ก็มีหน้ากากวะน่ะใช่ป่ะ เออเว้ย ปั๊บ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 รีบเช็ดรีบไป ชึบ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 มาฟองน้ำ ชึบอ่าเรียบร้อยเยอะ เฮ้ย what เอ้าเขามา jump scare เราทำไมเนี่ย <laughs> คืออะไรมันห้องเดียวกันเหรอใช่ป่ะผมผมเออน่าจะใช่มั้ง เอ้าแล้วแล้วเมื่อกี้ใครวะน่ามา jump scare เราเฉยเลย <laughs> อาจจะอยากเล่นด้วยหรือเปล่าเออมองในแง่ดีไว้ เออเข้ามาห้องนี้เฮ้ยนั่นไงห้องนั้นมีคนไหนป่ะ อะไรอะเขาทำอะไรกันอะ เออเช็ดเช็ดก่อนเช็ดก่อนจะได้เห็นชัดชึบชึบชึบ มา เช็ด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 เฮ้ยนั่นไงเค้กจริงด้วยเออเดี๋ยว <laughs> ยังเช็ดไม่เอี่ยมอ่ะ เหมือนคนจะเป่าเค้กกันอยู่นะ ดูดิ เออน่าจะเป็นวันเกิดหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้คนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวไม่ยืนทำไมหลังประตูอ่ะ เขาไม่ใช่คนบ้านเดียวกันเหรอ ฮะ พี่มายืนทำไมนะพี่จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเออแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรงี้ใช่ไหม น่าใช่แหละ เฮ้ยมันมันมันชู้ปากใส่เราแบบให้เราเงียบๆอะไร เอาพี่ไม่ใช่คนบ้านเดียวกันเหรอเออคุณครับคุณข้างในมีคนแอบมองคุณอยู่นะ เขาบอกไหมเขาบอก ไม่ได้ว่ะเออสงสัยไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> ไปแล้วงั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันกลับมามันวิ่งมาทางนี้ทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้านนั่นเป็นใครอะ <laughs> ฆาตกรเหรอเราเรามาเจอฆาตกรพอดีเหรอหรือยังไง แล้วตัวละครเรานิ่งนิ่งเฉยเลยหรือว่าคิดแบบเราไงว่าแบบเออเป็นคนบ้านเดียวกัน ไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเอออ่ะไม่รู้ฮะเราก็เช็ดเช็ดไปก่อนจังหวะนี้ <laughs> รีบๆทำงานให้เสร็จดีกว่ารีบๆไป เช็ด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 อ่ะเรียบร้อย ไปต่อใกล้หมดแล้วนะเนี่ย แค่ไม่กี่ห้อง ก็แต่หมอนั่นไปไหนแล้ววะ เออโอเคมาต้องอันนี้ก่อนลืมทุกทีเลย เช็ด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 เอ๊ะรู้สึกมันเช็ดยากขึ้นหรือเปล่านะ ทำไมผมรู้สึกมันเช็ดไม่ค่อยออก หรือเปล่าหรือคิดไปเอง อาจจะคิดไปเองนะดูทรง โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยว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 เสียง เหมือนเสียงแทงเลยอะเมื่อกี้ เดี๋ยวที่เฮ้ยมันเป็นฆาตกรจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ โอ้โหซอสเพิ่มมาด้วย เออเพื่อนตัวว่ามันไม่น่าใช่คนในบ้านนี้แล้วล่ะเองควรจะแจ้ง <laughs> เองควรจะแจ้งเจ้าบ้านหรือเปล่าจังหวะนี้ว่ามีฆาตกรเข้ามาในบ้านเนี่ย เองจะทำต่อไปไม่สนใจเลยเหรอ จริงปะเนี่ย เอองั้นไปนะฮะ ไปนะครับ เฮ้ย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  เสียงปืนเสียงคนกรีดร้องเองยังจะทำงานต่ออีกเหรอโอ้โหตายแล้วตะกากเกมผี <laughs> ตูไม่สนตูมาทำงานอย่างเดียวใช่ไหม อ่ะเอาเลยติด เดี๋ยวนะ โอ้โห ซอสมะเขือเทศ <laughs> เต็มเลยจ้าดูดิเองไม่คิดจะสนใจหน่อยเหรอเพื่อน โทรโทรแจ้งตำรวจก่อนไหมจังหวะเนี้ย <laughs> หยุดทำงานก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวยังไงก็ได้ตังค์มาแล้วอะกลับบ้านเถอะจริงๆขอร้อง ไม่ต้องทำแล้วเชื่อตูนะ เออไปเถอะรีบๆไป โอ้ยแม่งทำอะไรไม่ได้เลยว่ะอ่ะไปต่อ โอ้นี่ห้องเดียวกัน ผมว่าเราน่าจะโดน jump scare กันสักดอกดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดนะทรงนี้โอ้ยรู้สึกห้องนี้มันกระตุกเลยวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ย มีปังตอปักอยู่ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ยแล้วห้องนี้มันเฟรมกระตุกแปลกๆเหมือนเหมือนเสมือนจะมีผีโผล่มายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ผมผมผมกั้นใจดูหน่อยนะฮะเอออาจจะโดน เพิ่งเห็นว่ามีดหาย ตายแล้วหว่า ตูแค่หันหน้าไปหยิบเอ่อฟองน้ำนิดเดียวนี่คือมีดหายเลยเหรอโอ้โหตายแล้วอย่าบอกนะว่าเหยื่อรายต่อไปจะเป็นตูนะ <laughs> ไม่เอานะครับ มาห้องนี้ละโอ้ห้องนี้มืดด้วยจะรอดไหมครับเนี่ย รู้สึกเสียวว่าจะไม่รอดยังไงก็ไม่รู้แฮะดูทรงแล้ว แต่เอาจริงก็คือไม่น่ารอดถูกแล้วครับเพราะว่าดูมันทำดิมันสนใจอะไรที่ไหนมันเช็ดกระจกอย่างเดียวนะ <laughs> มีคนฆ่ากันตายมันก็ยังยืนอยู่นิ่งๆอุ้ยมีมีเก้าอี้ล้มอันนี้ห้องใต้เพดานใช่ไหมน่ะ น่าใช่ดูทรงแล้ว ชึบ โอ้โหต่อหน้าต่อตา แล้วเองยังจะทำความสะอาดต่อด้วยดีนะหรือว่าวันนี้มันเป็นวันฮาโลวีนเปล่าวะแบบว่าเออธีมฮาโลวีนอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ตัวละครมันอาจจะคิดว่าแบบเออเขาเล่นฮาโลวีนกันอะไรเงี้ยหรือเปล่า โคตรมองโลกแง่ดีอ่ะ โอ้ยอ่ะเรียบร้อย ยังไงต่อ จะหมดแล้วมั้งเนี่ยอีกสองบานโอเคป่ะห้องนี้จะโดนอะไรหรือเปล่า ห้องนี้เหมือนจะมีทีวีอยู่นะ ใช่ไหม อ่ะทำความสะอาดเช็ดปื๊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 ดโอ้โหห้องนี้ เฮ้ย อ๋อตกใจ <laughs> นึกว่ามีคนนั่งขดขาอยู่ไม่ใช่ใช่ไหมเออ อ่ะไม่รู้ครับจังหวะนี้เช็ดก่อนแล้วกัน หน้ากากหายจ้า ประตูเปิดด้วยดูดิ เอาแล้วจังหวะนี้ มา jump scare ตรงหรือเปล่างานนะ งานนะเว้ยงานนะเว้ยงานนะเว้ย วิ่งนี่คนละห้องอ๋อนึกว่าห้องเดียวกันตกใจหมดบ้า <laughs> มาผมนึกว่าเป็นห้องใหญ่ต่อกันไงอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม อ่ะ มาเลยจังหวะเนี้ยบานสุดท้ายแล้วเนี่ยจะโดนก็ต้องโดนแล้วป่ะอุ้ยจุย หน้าหันโทษโทษเออมาโอ้โห ผมเห็นใครนอนอยู่น่ะ ใครก็ไม่รู้ฮะจังหวะนี้ ใครใช่คนหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หน้ากากเมื่อกี้ที่เราเห็นนี่ ใช่ป่ะ เอ๊ยยังไงวะเนี่ย คืออะไรมีมี anti-hero เหรอหรือยังไง อ่ะเรียบร้อย ไปหมดแล้วกลับหรือยัง ออกหรือยังอ่ะหรือหรือถ้ากดไปอีกไปไหนอ่ะ อ๋อเลื่อนกลับเปิดวัด อ่ะ เฮ้ยมีชั้นบนอีกโอ้โหตายหานึกว่าหมดแล้ว โอ้มีชั้นสามอีกเหรอครับเนี่ย ตายแล้วครับทุกคน มันมีห้องชั้นสามอีกว่ะโอ้ตาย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 อ่ะมามามารีบๆทำรีบไปชั้นนี้เหมือนจะมีแค่สามบานนะ น่าจะไม่นานเท่าไหร่ดูทรงแล้ว จึ๊บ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 ปด วัด เดี๋ยวมันมันมีมากกว่าหนึ่งคนนะน่าเห็นนะ คืออะไรฆาตกรมีเยอะเหรอหรือยังไง เออไม่รู้ว่ะ อ่ะโอเคไม่รู้ครับไป เราก็รีบทำรีบไปแล้วกันนะ วอด เอ้ย พี่มายืนกันพร้อมหน้าเลยครับเนี่ยโอ้โหตายละมันจ้องหน้าเราด้วยอะมาทำ วัดหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายไปแล้วทุกคน ตายหาแล้ววะ มันจะตามมาเลย เอา วอด คือยังไงครับเนี่ย เอาสรุป บ้านมันเป็นฆาตกรเหรอ หรือหรือมันมีฆาตกรเข้ามาในบ้านผมงง เอา เออสวัสดีครับใช่บริการทำความสะอาดหรือเปล่าใช่ฮะ เราย้ายคนมาทำความสะอาดหน้าต่างที่บ้านหน่อยเอ๊ะเดี๋ยวนะมันประโยคอันแรกปะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ไอ้บ้านมันแม่งเป็นฆาตกรทางบ้านเลย มันเอามาป้ายหน้าหน้าต่างเนี่ยชัดเลย แล้วมันก็เรียกคนไปเชือดเราก็คือเหยื่อในนั้นโอ้โห my goodness โอเคครับสรุปผมได้เงินมาผมก็ไม่ได้ทันใช้นะผมตายหาก่อนอยู่ดี <laughs> แม่งเลยเฮ้ยแต่โดยรวมผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะทั้งงานภาพทั้งงานนู่นนี่นั่นถึงทำมาน้อยแต่ได้มากเออเกมนี้เอาจริง แต่ก็อ่ะเอาเป็นว่าจบลงเรียบร้อยนะสำหรับเกมอะไรนะ Cleany's Window Service ใช่ไหมถ้าดูจบแล้วชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเกมทำความสะอาดหน้าต่าง <laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย